เอาละครับทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้วันนี้เนี่ยผมมีอะไรดีๆจะมาแนะนำนั่นก็คือร้าน Bubble Shop นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริการเติมเกมต่างๆครบจบในร้านเดียวในราคาที่ถูกปลอดภัยและคุ้มค่ามากนะครับบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits และบริการกดผลปีศาจ King Legacy นะครับผมและยังมีขาย ไอ ดี เกม Blox Fruits กับ King Legacy ราคาเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาท Bubble Shop นะครับผมบริการต่างๆครบจบในร้านเดียวได้แล้วที่ Bubble Shop ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับก็อยู่ผม PeaKer นะครับผมก็วันนี้นะแล้วก็มาอยู่กันใน Roblox Blox Fruits นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดนั่นเองนะครับผมมีทั้งหมดสิบเก้าโค้ดเลยนะครับผมเป็นโค้ดใหม่นะครับแล้วก็รวมถึงโค้ดเก่าด้วยนะผมที่ยังใช้ได้ทั้งหมดตอนนี้เลยนะครับผมนะทุกคนก็ EXP คูณสองกันแบบยาวๆจุกๆเลยนะครับแล้วก็มีโค้ด Reset Stat ด้วยนะที่หลายๆคนบอกว่าต้องการกันนะครับผมนะโอเคก็ก่อนที่เราจะไปดูนะครับผมว่ามีโค้ดอะไรกันบ้างนะครับผมก็ฝากนะครับไปกดไลค์ให้ก่อนเลยนะครับผมทุกคนฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเวลาผมลงคลิปนะครับก็จะเด้งแจ้งเตือนทุกคนเลยนะครับผมนะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันนะครับว่ามีโค้ดอะไรกันบ้างเนาะทุกคนโอเค โอเคครับผมทุกคนก็วิธีการใส่โค้ดนะครับไปที่รูปนกนะครับผมตรงข้างบนซ้ายอ่ะไม่ใช่ข้างบนดิตรงกลางๆซ้ายนะครับผมข้างบนเข็มทิศนะครับมันจะมีเข็มทิศอยู่นะรูปนกสีฟ้าๆนี่เลยนะครับนะกดเข้าไปนะครับกดอ่ะก็จะขึ้นให้ใส่นะผมเป็นโค้ด Blox Fruits นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันที่โค้ดไหนก่อนดีเอาไปที่โค้ดแรกเป็นโค้ดเงินก่อนละกันนะทุกคนเป็นโค้ดเงินนะครับไม่รู้ว่าเขาจะทำมาแจกเพื่ออะไรนะครับมันได้เงินแค่บาทเดียวนะครับทุกคนดูดีเนี่ยได้หนึ่งบาทเองนะครับนะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆให้ทุกคนดูแล้วกันนะว่ามีโค้ดอะไรกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะซูมให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้ description ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคโค้ดต่อไปเป็นโค้ดเงินเหมือนกันนะครับเป็นโค้ดเงินอะไรอะ เอฟ ยู ดี ดี หนึ่งศูนย์ วี ทู นะครับอ่ะอันนี้ได้สองบาทนะครับหนึ่งบาทกับสองบาทเป็นสามบาทอืมเอามาทำเพื่ออะไรนะครับ นะเอามาทำเพื่อนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันที่โค้ด EXP คูณสองกันแบบยาวๆจุกๆนะครับคือแบบหลายชั่วโมงเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายนะว่าออกมาทั้งหมดจะได้กี่ชั่วโมงนะครับนะทุกคนโอเคเราไปกันที่โค้ดอันที่หนึ่งนะครับผมเป็นโค้ดแรกนะของ EXP คูณสองนะครับเป็นโค้ดนี่เลยนะครับ sub to fur เก้าเก้าเก้านะครับนะใส่ไปเลยนะครับผมอย่ารีรอนี่นะครับยี่สิบนาทีนะครับผมโอเคโค้ดต่อไปเป็นโค้ดอ่าโค้ดอะไรอะ เอ็น ยู ispo นะครับมี underscore ด้วยนะครับผมโค้ดนี้นะ EXP คูณสองเหมือนกันนะครับอันนี้ไปอีกยี่สิบนาทีนะครับผม ยี่สิบ นาทีแบบยาวๆ จุกๆเลยนะครับ อันนี้แค่สองโค้ดนะครับผมก็จะชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับผมทุกคนนะโอเค โค้ดที่ สาม ก็น่าจะ หนึ่ง ชั่วโมงแบบพอดีเป๊ะๆนะครับผมเป็นโค้ด Magic Bus นะครับนะเป็นโค้ด EXP คูณสองนะครับใส่เข้าไปนี่ไงทุกคน หนึ่ง ชั่วโมงพอดีนะครับสามโค้ดนะแค่ สาม โค้ดก็ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วอะเออคือแบบสุดเกินทุกคนไปกันที่โค้ดต่อไปนะครับผมเป็นโค้ดอะไรอ่ะเป็นโค้ดอะไรเอ่ยโค้ด เจ ซี ดับเบิลยู เค นะครับผมสี่ตัวนะ เจ ซี ดับเบิลยู เค นะครับ เป็น EXP คูณสองเหมือนกันนะครับผมใส่ไปเลยนะ อันนี้ก็ ยี่สิบ นาทีนะครับ โอเค ต่อไปเป็นโค้ด Star Code อะไรวะ Star Code Hero เหรอ อ่ะ แล้วแต่ทุกคนจะอ่านนะมันอ่านได้หลายแบบนะครับนะทุกคนก็ใส่ไปเลยนะครับ ยังใส่ได้ทุกโค้ดเลยนะครับผมนะ ที่เอามาแจกกันในวันนี้นะครับ โอเค ไปกันที่โค้ดต่อไปเป็นโค้ดบัสซี่นะครับบัสซี่นะ B L U X X Y นะครับโอเคใส่ไป แล้วก็ท้องฟ้าข้างหลังก็ค่อยๆมืดค่อยๆมืดแล้วนะ จากตอนแรกแบบว่าเช้าตู่เลยนะครับ ตอนนี้แบบมืดมืดแบบมืดเลยนะครับนะ โอเค ไปกันที่โค้ดต่อไปดีกว่านะครับ โค้ดต่อไปนะครับเป็นโค้ด sub to game gamer นะ sub to gamer robot นะครับ exp หนึ่งนะครับผม exp คูณสองเหมือนกันนะครับ แล้วก็โค้ดต่อไปเป็นโค้ด sub to noob master นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับนะ ก็เขียนตามกันได้นะ ถ้าใครเขียนไม่ทันก็กด stop นะ กด stop คลิปหรือว่ากด pause คลิปนะครับ แล้วก็ค่อยๆเขียนตามได้นะครับสำหรับใครที่เขียนตามนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวจะไปให้ช้าๆแล้วกันนะ ผมไม่รีบนะครับนะ ต่อไปนะผมเป็นโค้ดนี่เลยนะครับ sub to dialog นะครับผม dialog หรือ dialog อืมไดไดกล็อกหรือเปล่ามีตัว G ด้วยนะ โอเคก็ใส่ไป สาม ชั่วโมงแล้วนะครับทุกคน สาม ชั่วโมงกว่าแหละ โคตรเยอะเลยนะ แบบฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะทุกคนบอกเลยนะ โอเค ต่อไปเป็นโค้ดอ่าอันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับ ก็ขอไม่อ่านละกันนะเดี๋ยวออกเสียงผิดนะครับ เดี๋ยวอายนะครับผม โอเค ก็เอาไปเขียนตามกันได้นะครับผมมีตัว A X I O R E นะครับ กดใส่ไปได้เลยนะครับผม โอเค ต่อไปนะผมเป็นโค้ดแทนไทยเกมมิ่งนะครับแทนไทยเกมมิ่งนะ เขียนง่ายๆเลยตรงตัวนะครับนะ XP คูณสองเหมือนกันนะครับ นี่สำเร็จแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปคั่นกันด้วยโค้ด Reset Stat โค้ดหนึ่งก่อนละกันนะครับ โค้ด Reset Stat นะครับ โค้ดแรกนะเป็นโค้ดนี่เลยนะครับ Sub to Gamer Robot Reset หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นโค้ด Reset Stat นะ ก็สามารถใส่กันได้เลยนะ ก็ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ยังไม่แนะนำให้ใส่ละกันนะ เนี่ยมันจะได้รับ point สะสมคืนนะครับผมนะทุกคน โอเค คั่นด้วยโค้ดนี้เสร็จแล้วก็กลับไปโค้ด EXP คูณสองต่อเลยละกันนะ เป็นโค้ดอะไรอะ Style Husmile หรอ น่าจะใช่นะครับทุกคนก็สามารถใส่กันได้เลยนะครับโค้ดนี้นะ โอเค ต่อไปนะครับเป็นโค้ด sub to official newbie นะครับ sub to official newbie นะครับตามนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถใส่กันได้นะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ใส่ก็สามารถใส่ได้นะ แต่ว่าถ้าใครเคยใส่แล้วก็อาจจะใส่ไม่ได้นะทุกคนนะ ก็ เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ โค้ดต่อไปเป็นโค้ด Big New นะครับ มันเป็น title พิเศษในเกมนะ เป็นชื่ออะไรสักอย่างของในเกมนะ เวลาเราพิมพ์มันจะดูเท่กว่าคนอื่นนี้หรือเปล่านะทุกคน ก็มันมันขึ้นให้ใส่ได้ก็ใส่เถอะนะครับนะ โอเค โค้ดต่อไปนะเป็นโค้ดสุดท้ายแล้วหรือเปล่า น่าจะเป็นโค้ดสุดท้ายแล้วนะของโค้ด EXP คูณสองนะครับ เป็นโค้ด The Great Eight นะครับ โค้ดนี้เลยนะ น่าจะโค้ดสุดท้ายแล้วของคูณสองนะครับ ใส่ไปได้เลยนะ โอ้โห รวมๆแล้วเกือบ ห้า ชั่วโมงเลยนะทุกคนนะ สี่ ชั่วโมงแบบว่า ห้าสิบ นาทีนะ หรือเปล่าใช่ไหม สี่ ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีไหมทุกคนเออเกือบ ห้า ชั่วโมงเลยนะ คือแบบเยอะมากๆนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปกันที่โค้ดสุดท้ายนะครับผม เป็นโค้ด Reset Stat นะครับ โค้ด Reset Stat มี สอง โค้ดนะครับผม เป็นโค้ดที่แจกก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็โค้ดนี้นะครับ เป็นโค้ด Sub to Uncle Kizaru นะครับผม เป็นโค้ด Reset Stat นะ ก็ถ้าใครยังไม่เคยใส่ก็เอาไปใส่ได้นะครับ ก็จะ Reset Stat ให้นะครับนะ โอเคหมดแล้วนะครับผมสำหรับโค้ดทั้งหมดตอนนี้นะครับผมก็รวมๆแล้วตีไป ห้า ชั่วโมงเลยแล้วกันนะสำหรับ EXP คูณสองนะครับที่ยังใช้ได้ตอนนี้นะคือแบบอันนี้เป็น ไอ ดี สมัครใหม่เลยนะครับผมแบบว่ายังใช้ได้แน่นอนนะทุกโค้ดตอนนี้ที่ผมแจกนะครับใช้ได้ทุกโค้ดแน่นอนนะครับนะทุกคนโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามหรือกดกระดิ่งนะก็ก็ฝากกดให้กันด้วยละกันนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you บ๊ายบายจุ๊บๆครับ